สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เมนูข้าวแลงวันนี้นะคะ ปิ้งปลา ปิ้งปลานะคะ ปลาที่ย่าพาไปตกเบ็ด หมักแล้วก็ปิ้งพ่อแม่พี่น้อง ปลาขาวมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปิ้งคือสิแซ่บ ปลากาพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เอื้อยก็ไปตึก ไปซีดเบ็ดอยู่สระลุงคำนะ ได้สองตัว ปลาตองตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง เอาให้ลุงหั่นแหละ เฮ็ดกินกับหลานลาว ซีดให้ลุง ให้ไอโอเอาไปให้ ว่าสิได้สามตัว คันแม่นได้สามตัวพอดีแล้วแลง อันนี้ได้สองตัว ซีดจั่งใดก็ได้สองตัว โอ้ย กินกับพอดี ปลาเข็งตัวหนึ่ง ที่จริงพ่ออุ้ยหลานสองคนเนาะ พ่ออุ้ยก็คนหนึ่ง หลานก็สองคน ก็ได้สามตัว ก็ถือว่าโอเค พลิกปิ้งปลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใบตองมีบ่ได้ฮองใบตอง พ่อแม่พี่น้อง
ปิ้งเด้ เอาฮองปิ้งน่ะ เราจะเอาไปวัดเด้น่ะ
อ๋อ โอเค
ไว้ มื้ออื่นเราจะไปวัด
โอเค โอเค พรุ่งนี้ย่าจะเอาไปวัดนะคะ น้องแหม่มบอก
มันบ่แห้งก็อย่าเพิ่มปิ้ง
อ๋อ ไม่ปิ้งอ่ะพุ่นเนาะ โอเค โอเค ย่านมันไหม้อะนะ ย่านมันติดแฮงกว่านี้ ค่อยๆ ปิ้งมันก็สวยอยู่ ปิ้งเอาไปวัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องแหม่มบอกว่าปิ้งไปวัด เมนูกับข้าวแลงมีละเด้อ เห็นน้องแหม่มบอกว่าสิปิ้งเห็ด เห็ดตำว่าซั่น ป่นเห็ด ก็จะเป็นเห็ดฟางเนาะค่ะเนาะ เห็นน้องแหม่มเพิ่นซื้อมา เดี๋ยวเอาฝาปิดหม้อปิดไว้ก่อน ให้มันแห้งซะก่อน โอ้ ฝาปิดหม้อก็จะแม่นดำ บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งน้องแมวพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ น้องแมวอยู่บ้านปู่พองย่าพา นั่งถ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งถ่ากินพู้นน่ะ พะวอแพะแว่อยู่ ตอนนี้แม่มันกำลังคลอดออกมาอีกสี่โตแม่ นี่ก็น้องนาคน้อยนะคะ นาคน้อย น้องหมาปู่ผ่องเอามาเลี้ยง หมาพันธุ์ นาน พานหลาย อย่าเลย อย่าเลย อย่าไปลวงหม้อเด้อ นาคน้อย ยังบ่ทันได้ถึงเวลากิน ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว นั่นก็น้องโซดานะคะ น้องโซดา มาค่ะทุกคน เตรียมกินข้าวแลงด้วยกันเด้อ
ต้มส้มเนาะ
อันนี้ตำเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง บุ้ย แจ่วพุ่นนะ บุ้ย เป็นตาแซ่บ อันนี้ต้มกบ บุ้ย พุ่นนะ มื้อนี้ต้มส้มได้มื้อนี้ อิ่มเบิดสู่คู่สู่คนละยังย่าพา
สั่งเอาเนาะ กินอิ่มออกก็
แซ่บบ่แม่กินข้าว แซ่บ เป็นแนวใดเลขมื้อนี้ ถืกอยู่บ่รางวัลน่ะนะ บ่ถืก โอ้
รางวัลได้แซ่บเลย
ฮ้องเอฟซีกินข้าว มาเด้อ มาเด้อ ว่าซั่นว่า แซ่บ แซ่บ ต้มกบ ต้มส้ม ต้มส้ม มาเด้อค่ะเด้อ ตำเห็ดพร้อม แม่เอ้ย เอาต้มกบมาเสิร์ฟย่าพาแหน่ เอ้ยก็จะกินก่อนแหน่ ปิ้งปลาเอ้ยเข้ามาแล้ว เฝ้าปิ้งปลาให้ย่า เพิ่นสิเอาไปวัด ไฟมันแฮงอะนะ ย้านมันไหม้ สุกแล้ว เอาเข้ามาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ต้มกบ
เอาละ เบิดส่ำนี้
เอาน้ำมาซดอีหล่ะ ต้มกบ พุ่นน่ะ <laughs> เงิงเงิงดากเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้องแหม่ม ฝีมือน้องแหม่มได้มื้อนี้เฮ็ดกับข้าว ตำเห็ดฟางพุ่นน่ะ
ต้มกบอีเบะ
บ่ ต้มกบย่าพาเฮ็ดเด้อ
ใส่บักขาม
มื้อนี้ป้อนใส่แยบเด้อมื้อนี้ ป้อนใส่แยบมื้อนี้ เออ เอา เติมน้ำ เติมน้ำ ย่าพาซดน้ำ ต้มใส่มะขามเปียก เฮ้ย แนวมันแซ่บเนาะ โดนๆ กินต้มก็แซ่บเด้อเนาะแม่เนาะ ลูกใส่แยบมื้อนี้ 10 หลัง เออ
ก็บอกเพื่อน กวนอยู่
เฮ้อ
มะขามมันหวาน มีของมันกรอบ
เออ มะขามเจ้าละกวนบ่ หามะพร้าวมาแล้ว มะพร้าวมาขูดใส่ กวนไว้ถ้ากินกับข้าวเนาะ แซ่บ อีพ่อลาวมักกินกับข้าว กวนมะขาม ปู่ก็อิ่มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเมิดก็อิ่มแล้ว น้าแหม่มก็อิ่มแล้ว น้องแหม่มก็อิ่มแล้ว ยังแต่ป้าออน ยายออนสิกินนำหลังหมู่
ย่าพาบ่อิ่มง่ายเด้
เฝ้าปิ้งปลา <laughs> เฝ้าปิ้งปลาให้ย่าพาไปวัดมื้ออื่น ไฟมันแฮงเนาะ ย่านมันไหม้ สุกแล้ว เอามาเก็บเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้ เป็นตาแซ่บต้มกบ เอาเลยแม่ งัดเอา เอาหัวนะไว้ให้ลูกกินขาโต้ยมันนะ เบิ่งผักอันนี้นะ กินเมี่ยงเบะ นี่ เมี่ยง
มันแห้งแซ่บ เออ
ใส่เมี่ยงกับต้มกบ นี่ก็ตำเห็ดฟาง มาเด้อ มาเด้อ พุ้นน่ะ ตำแจ่วโจะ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  ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พ่อแม่พี่น้อง กินหลายๆ เบะ ได้อยู่บ่ผักกันจอง ว่าไปเก็บผักกันจอง บ่มีบ่ เออ
เมื่อก่อน
บ่ ข้อยก็ไปตกอันเบ็ดหน้าอันสระลุงคำมื้อนี่ ตกอันสระปลามนนั่นล่ะ ข้อยเลยว่า โอ้ย ได้นี่แม่ ก็ว่าสิให้ลุงกับหลานเพิ่น ได้สองโตแม่ ปลาตองโตหนึ่ง แล้วก็ปลาเข็งโตหนึ่ง ข้อยก็เลยให้บ่าโอ ให้โอนั่นล่ะ ไปให้ลุงกับหลาน พากันปิ้ง พากันป่นกินว่าซั่น ปลาตอง โตส่ำ 4 นิ้วล่ะ เออ แล้วก็ปลาเข็งโตส่ำ 3 นิ้วล่ะ ลองเอาขี้กระเดือนที่เจ้าให้ข่อยนั่นแหละไปฉีดเบิ่งหั้นนะแม่ อยู่สระลาว ปลาหลายหลาย แต่ว่าบ่กินเบ็ดข่อยแหม เงือดหลาย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ข้าวแลงต้มกบ เป็นตาแซ่บแท้ๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับย่าพาเด้อ อิ่มกันทุกคนแล้ว เหลือแต่ย่าพา เดี๋ยวป้าออนก็จะไปกินพานะคะ ตามหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
นี่จ้ะ